สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกงหัวตะคนนะครับ วันนี้พญาเย็นจะมานำเสนอเมนู มันอลูทอดครับ หรือว่ามันฝรั่ง อันนี้บ้านพญาเย็นปลูกกันนะครับ จะปลูกตอนช่วงธันวาเก็บไปเดือนมีนานะครับ มันอลูที่เราเอามาทอดนี่ก็จะเป็น มันแปรนะครับ มันมีตำหนิเนาะ มันบ่งามบ่มนแล้วก็ มีแผลนะครับ ทางโรงงานเพิ่นจะบ่ค่อยเอาครับ เราก็เลยเอามาทอดกินกันนะครับ วัตถุดิบก็มีมันอลูนะครับ หลักๆอย่างเดียวเลย เราก็จะใช้มีดสองคมนะครับ ปอกเปลือกออกทั้งหมด ฝานเอาที่เป็นตาเป็นอย่างที่มันบดีออกไปหมดนะครับ หลังจากที่ปอกแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอาไปล้างน้ำยางมันออกหน่อยหนึ่ง แล้วเราก็จะใช้มีดสองคมนะครับ ฝาน ซอยนะครับ เป็นแว่นเป็นแว่นบางๆนะครับ ก้อยๆเนี่ยไประวังมีดเข้ามือเด้อ หรือว่าไผ่มีมีดสไลด์แบบนี้นะครับ มันก็จะโวยแหมหน่อยนะ เอามา สไลด์เป็นแผ่นเป็นแผ่นนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมไปยืมของเพื่อนมากำเนาะ มันจะบอกค่อยเสมอนะครับ ด้านหนึ่งจะใหญ่ ด้านหนึ่งจะบาง ด้านหนึ่งจะหนา ด้านหนึ่งจะบางนะครับ เวลาทอดแล้วมันจะสุกบ่พร้อมกัน มันบ่เหมือนมีดสองคมที่มัน ความหนามันเสมอกันนะครับ แต่ มีดสไลด์นี่โวยขนาดครับ นะครับ บางภาคหนึ่ง หนาภาคหนึ่ง เวลาไปทอดมันจะ สุกบ่พร้อมกันนะครับ หลังจากที่ซอยเป็นแผ่นแล้วก็เอาไปล้างน้ำ น้ำยางมันออกสักหน่อยนะครับ แล้วก็เอามา ยังให้น้ำมันยัดลงครับ แล้วก็จะเอาไปทอด ขั้นตอนการทอดก็ เอาหม้อตั้งน้ำมันร้อนๆครับ แล้วก็เอามันที่เรา ล้างยัดน้ำแล้วเนาะ แล้วก็เอามาใส่สักหน่อย แล้วก็กวนให้มัน แตกออกจากกันนะครับ ถ้าบกกวนนี่ มันจะติดกันเป็นแผ่นบ่สุกง่ายนะครับ แล้วก็เอาละไว้สักสองนาที พอครบประมาณสองนาทีนะครับ เราก็มา กวนแล้วก็มาปิ้นด้านมัน เอาแหมด้านหนึ่งลงนะครับ หลังจากที่เรากวนแล้วก็เราปิ้นแล้วละไว้สักสองนาที มันก็จะเริ่มจะเหลืองแล้วครับ เสียงทอดแช่ๆก็เริ่มจะบดังแล้ว ก็จะเป็นอันสุกแล้วนะครับ ตักออกจากหม้อกระทะเลย แล้วก็เอาไปพัก ยัดน้ำมันนะครับ หลังจากทอดเอาจนจำนวนที่ต้องการหรือว่าพอกินนะครับ เราก็จะมาผสมผงปรุงรสนะครับ ถ้าผมมีผงปรุงรสก็ใส่รสดีเลยครับ ง่ายๆ มีทุกบ้านแน่นอน แต่วันนี้ผมไปซื้อผงปาปริก้ามาครับ หน้าหอ มาลองพอนะครับ ใส่ไปตามจำนวนที่ต้องการครับ ใส่ไปกำน้อยกินไปกำน้อยนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนรสดีนี่มันจะเค็มนะครับ ใส่กำน้อยเด้อหลังจากที่คนผงปรุงรสค่อยแล้วก็มาจิ้มพอสักน้อยครับปรุงจนรสชาติเปิงอกเปิงใจแล้วก็ตักใส่ถ้วยใส่จานครับ พร้อมกิน เรียบร้อยแล้วนะครับ มันอลูทอด เวลาไปซื้อของเขามันได้น้อยนะครับ แล้วก็แป้งตัวเอามาทอดกินคนเดียวนะครับ สะใจขนาด ลองเอาไปเยะไปทำพอแล้วครับ ทำง่ายๆ ใช้เวลาน้อยเดียว อาจจะเอาไปทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้พญาเย็นก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ปะกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ